สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปเกร็ดเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปพบกับ Resident Evil กันอีกเช่นเคย โดยในคลิปนี้นั้นจะเป็นคลิปอาวุธใน Resident Evil สี่ ภาค Original เทียบกับของจริงนะครับผม สืบเนื่องมาจากก่อนที่คลิปนี้จะออกไม่นานนะครับ ได้มีการประกาศการวางขายของ Resident Evil สี่ Remake ในงาน State of Play ของ PlayStation ในปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ผมก็รู้สึกว่าเออ นี่แหละ ยังมีคลิปนี้ที่ยังติดทุกคนเอาไว้นะครับ ก็เลยหยิบปัดฝุ่นกลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เนื่องจากปืนในภาคสี่มีอาวุธค่อนข้างเยอะ ก็เลยจะแบ่งออกเป็นสอง part อีกเช่นเคยเนาะ โดย part นี้เนี่ยจะเป็นปืนสั้นนะครับ เกือบทั้งหมดเลยจะมีกระบอกสุดท้ายที่เข้าข่ายปืนยาวนะครับผมก็ส่วนจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมก็กระบอกแรกนะครับ ชื่อในเกม Handgun ของจริงไม่มีนะฮะ ก็เป็นอ่า fictional weapon แต่ว่ากระบอกที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ Heckler and Koch หรือ เอช เค ยู เอส พี ผู้ใช้ในเกม Leon S. Kennedy ในโหมดเนื้อเรื่องหลักกับ Albert Wesker ในโหมด Mercenary เช่นกัน ขนาดกระสุน เก้า มิลลิเมตร จุดสี่ศูนย์ และ จุดสี่ห้า เอ ซี พี ผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม จนถึงปัจจุบัน โดยปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนสัญชาติเยอรมันของยี่ห้อ Heckler and Koch หรือ เอช แอนด์ เค หรือ เอช เค ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ส่วน ยู เอส พี เนี่ยย่อมาจาก Universal Self-Loading Pistol หรือปืนครอบจักรวาลที่โหลดได้ด้วยตัวเองนะฮะ ถ้าจะแปลให้มันตามชื่อเนาะ ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนสัญชาติเยอรมันของบริษัท เอช เค โดยผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม มันเป็นหนึ่งในปืนที่สร้างชื่อให้ตัวเองอย่างมากนะครับ และปรากฏตัวในหนังเกมและซีรีส์อื่นๆมากมายตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันโดยปืนกระบอกนี้เนี่ยในปัจจุบันก็ยังมีการผลิตอยู่นะครับ แล้วก็ถือเป็นปืนอีกกระบอกหนึ่งที่สร้างชื่อในโลกภาพยนตร์และเกมจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นหนึ่งในปืนที่ผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาอย่างยาวนานและถูกใช้อย่างแพร่หลายหมดหลายๆที่ทั่วโลกนะครับ โดยขนาดกระสุนที่ปรากฏในเกม Resident Evil สี่ นะครับ ก็คือจะเป็นขนาดกระบอกเดียวก็คือเก้ามิลลิเมตรนั่นเองส่วนตัว handgun ของจริงนะครับ ไม่มี แต่ถามว่าแบบจำลองมีไหมมีครับ มันถูกผลิตโดยบริษัท Airsoft Japan นะครับ แล้วก็มีชื่อเล่นว่า Silver Ghost นะครับ โดยมันก็ถูกจัดเป็นปืนประจำตัว Leon นะครับ มาตั้งแต่ภาค Resident Evil สี่ ไปจนถึงภาพยนตร์และภาคหลังๆจากนี้เป็นต้นมาโดยเป็นปืนหลักเลยนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งกระบอกที่อ่าจริงๆผมว่ามันก็ดูโอเคนะ แต่เสียดายที่มันไม่มีของจริงนะครับผมกระบอกถัดมา ชื่อในเกม Punisher ของจริงคือ เอฟ เอ็น ห้าสิบเจ็ด ถูกใช้โดย Leon S. Kennedy ในเนื้อเรื่องหลัก รวมถึง Ada Wong ในโหมด Assignment Ada และ Mercenary ขนาดกระสุนในเกมคือ เก้า มิลลิเมตร แต่ของจริงคือ ห้าจุดเจ็ด คูณ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ผลิตในปี คริสตศักราช สองพัน จนถึงปัจจุบัน ปืนกระบอกนี้นะครับ จัดเป็นหนึ่งในปืนของบริษัท เอฟ เอ็ม ซึ่งเป็นบริษัทปืนสัญชาติเบลเยียมนะครับ โดยเอกลักษณ์ที่เด่นที่สุดของปืนกระบอกนี้นะครับ นั่นก็คือชนิดของกระสุนที่ใช้กับปืนกระบอกนี้นั่นเอง โดยมันจะเป็นกระสุนที่มีลักษณะคล้ายกับกระสุนอาวุธสงคราม แต่มีขนาดเล็ก ห้าจุดเจ็ด คูณ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็คือเป็นกระสุนสงครามที่ถูกย่อลงมาให้เล็กลงนะครับ ผมก็ขนาดกระสุนมีตั้งแต่ สิบ นัด ยี่สิบ นัด จนถึง สามสิบ นัดต่อหนึ่งแมกกาซีนนะครับ โดยในเมื่อกระสุนเนี่ยถูกดีไซน์โดยอ้างอิงกระสุนอาวุธสงครามนะครับทำให้ปืนกระบอกนี้เนี่ยเป็นปืนที่มีความสามารถในการเจาะทะลวงสูงกว่าปืนพกทั่วๆไปนะครับ และแน่นอนมันทำให้กระสุนเนี่ยหายากและราคาแพงมากโดยเฉพาะในเมืองไทยนะครับ ปืนกระบอกนี้ในเมืองไทยเนี่ยถึงแม้จะมีคนเล่นก็ตามแต่ว่ากระสุนนั้นหายากมากนะครับ แล้วก็แพงด้วย และเขาก็ไม่ค่อยเอามายิงกันพร่ำเพรื่อนะครับ มันจัดเป็นหนึ่งในปืนที่มีเอกลักษณ์สูงมากและปรากฏตัวในหลายๆซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นหนังนะครับ จอภาพยนตร์ซีรีส์หรือว่าวิดีโอเกมก็ตามนะครับผม มันเป็นปืนที่ถูกพิสูจน์ตัวเองในหลายสมรภูมิแล้วเช่นกัน และยังถูกใช้มาจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ข้อเสียที่บอกไปนะครับ มันไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลายนักเนื่องจากรูปแบบกระสุนที่ใช้เนี่ยจะเป็นรูปแบบกระสุนที่ค่อนข้างเฉพาะนะครับ ก็เลยมันทำให้กระสุนเนี่ยมีราคาค่อนข้างแพงและไม่ถูกใช้แพร่หลายมากเท่ากับอาวุธที่เป็นปืนพกทั่วๆไปนะครับ กระบอกถัดมา ชื่อในเกม Red ไนน์ ของจริงคือ Mauser ซี เก้าสิบหก ผู้ใช้คือ Leon S. Kennedy ในเนื้อเรื่องหลักและ Luis Sera ในเนื้อเรื่องหลัก ขนาดกระสุน เก้า มิลลิเมตร โดยปืนกระบอกนี้นะครับ จัดเป็นหนึ่งในปืนคลาสสิกอีกกระบอกหนึ่งที่ปรากฏตัวในซีรีส์ Resident Evil นะครับ ของจริงของมันก็คือปืน Mauser ซี เก้าสิบหก เป็นปืนสัญชาติเยอรมัน ถูกผลิตในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่ายังมีประวัติว่าถูกประจำการจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเอง โดยปัจจุบันนั้นมันเป็นปืนที่เลิกผลิตไปแล้ว แต่ว่ามันจัดเป็นหนึ่งในปืนสะสมที่มีความคลาสสิกเป็นอย่างมากนะครับ มันถูกใช้โดยนายทหารเยอรมันรวมถึงทหารเยอรมันในสมรภูมิต่างๆ โดยสมรภูมิสุดท้ายที่มีการถูกบันทึกไว้ว่ามันถูกใช้งานนั่นคือสงครามเวียดนามนั่นเองนะครับ แล้วก็สงครามแรกที่ถูกใช้งานเนี่ยที่มีบันทึกไว้นั่นก็คือสงคราม Spanish American โดยขนาดกระสุนของปืนกระบอกนี้นะครับมีตั้งแต่ แปด มิลลิเมตร เก้า มิลลิเมตร ไปจนถึงนะครับ เจ็ดจุดหกสาม คูณ ยี่สิบห้า แล้วแต่รุ่นนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปในปัจจุบันเนี่ยมันจัดเป็นปืนสำหรับสะสมไปเรียบร้อยนะครับ และก็เป็นปืนที่หายากมากอีกกระบอกหนึ่งในตลาดเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครออกมาใช้ยิงกันแล้วนะครับ ความจุกระสุนหนึ่งหนึ่งกระบอกเนี่ยก็คือเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบ นัดต่อหนึ่งแมกกาซีน แต่ว่ามันก็จะมีแม็กที่จุได้ ยี่สิบ นัดและ สี่สิบ นัดเช่นกัน แต่ว่ามันก็จะหายากเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็จัดเป็นอีกหนึ่งในปืนคลาสสิกที่ถูกใช้มาในหลายสมรภูมิแล้วนะครับผม กระบอกถัดมา ชื่อในเกม Blacktail ของจริงคือ Springfield เอ็กซ์ ดี ถูกใช้โดย Leon S. Kennedy ในเนื้อเรื่องหลักและ Mercenary Mode รวมถึง Ada Wong ในโหมด Separate Way ขนาดกระสุน เก้า มิลลิเมตร จุดสามห้าเจ็ด จุดสี่ศูนย์ Smith and Wesson จุดสี่ห้า จี เอ พี จุดสี่ห้า เอ ซี พี และ สิบ มิลลิเมตร ออโต้ ผลิตในปี สองพันสอง จนถึงปัจจุบัน ปืนกระบอกนี้นะครับ จัดเป็นหนึ่งในปืนยุคสมัยใหม่นะครับ ที่ถูกผลิตโดยค่าย Springfield แต่ว่าเนื่องจากเหตุผลหลายๆอย่างเนาะ มันถือเป็นปืนที่ถือกำเนิดในประเทศโครเอเชีย ถูกผลิตตั้งแต่ปี สองพันสอง และปัจจุบันก็ยังถูกผลิตอยู่นะครับ โดยปืนกระบอกนี้เนี่ยมีดีไซน์ที่จะพูดตรงๆว่ามีทรงที่คล้ายๆกับปืนกล็อกเป็นอย่างมาก แต่ว่าก็มีความแตกต่างในรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับผม โดยปืนรุ่นนี้นั้นยังมีรุ่นย่อยอีกมากมาย และยังถูกใช้ในอีกหลายๆหน่วยงานและสมรภูมิทั่วโลกนะครับ ก็จัดเป็นหนึ่งในปืนที่ปัจจุบันก็ยังถูกใช้อยู่ แล้วก็มีความสามารถสูงมากจนถึงปัจจุบัน ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ มันยังเคยปรากฏตัวในหนังทีวีซีรีส์รวมถึงแอนิเมชันบางเรื่องด้วยเช่นกัน ก็จัดเป็นปืนที่แต่ว่าได้รับความนิยมไหมก็ใช่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ได้รับความนิยมเป็นวงกว้างเท่ากับปืนยี่ห้ออื่นๆหรือรุ่นอื่นขนาดนั้นนะครับ แต่ก็จัดเป็นปืนที่มีความสามารถสูงอยู่ดีนะครับผม กระบอกถัดมา ชื่อในเกม Matilda ของจริงคือ Heckler and Koch วี พี เจ็ดสิบ ผู้ใช้คือ Leon S. Kennedy ขนาดกระสุน เก้า มิลลิเมตร ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยปืนกระบอกนี้นะครับ ถ้าใครจำได้มันก็คือปืนประจำตัวของ Leon ใน Resident Evil สอง นั่นเองนะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นปืนสัญชาติเยอรมันที่ปัจจุบันเลิกผลิตไปแล้วเนาะ มันเป็นหนึ่งในปืนพกไม่กี่กระบอกในสมัยนั้นที่หนึ่งนะครับ ตัวปืนถูกทำด้วยโพลิเมอร์และสองนะครับ มันเป็นปืนพกที่สามารถยิงได้ทั้งกึ่งอัตโนมัติและยิงเป็นชุดสามนัดนะครับ เป็น burst round ก็ถือเป็นอีกหนึ่งในปืนที่ปัจจุบันเนี่ยก็คือมีนักสะสมก็ยังสะสมกันไว้อยู่นะครับ แล้วก็มันจัดเป็นปืนที่ปัจจุบันก็ถือว่าหายากแล้วนะนะครับ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยมันมีแค่พานท้ายเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไม่ใช่เหมือนปืนสมัยนี้เนาะที่มันมีทั้งกล้องนะครับ มีทั้ง under barrel และอื่นๆนะครับผมก็ปัจจุบันถึงแม้จะเป็นปืนสะสมไปแล้ว แต่มันก็จัดเป็นอีกหนึ่งในปืนคลาสสิกที่ยังมีคนเก็บไว้ใช้งานบ้างนะครับผม โดยสำหรับ Leon นะครับตั้งแต่ภาคสี่ Origin เป็นต้นไปเนี่ย ก็คือปืนกระบอกนี้ถูกจัดเป็นปืนสำรองของ Leon แทนนะครับ ก็ Leon ได้ใช้ handgun หรือ Silver Ghost เป็นปืนหลักแทน ตั้งแต่ภาคสี่เป็นต้นมา กระบอกถัดมา ชื่อในเกม Broken Butterfly ถูกใช้โดย Leon S. Kennedy ในเนื้อเรื่องหลัก ของจริงคือ ลูกผสมระหว่าง Colt Single Action Army และ Smith and Wesson Schofield Model สาม ขนาดกระสุนหลากหลายขนาดแล้วแต่รุ่น โดยปืนกระบอกนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเนาะมันเป็นลูกผสมระหว่างปืน Colt Single Action Army กับอีกกระบอกหนึ่งก็คือ Smith and Wesson Schofield Model สาม นะครับผม โดย Colt Single Action Army นะครับ เป็นหนึ่งในปืนที่ดังมากนะครับ แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าปืนพิชิตตะวันตกนะครับผมก็ ผลิตในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เคยหยุดการผลิตไปนะครับ แล้วก็กลับมาเปิดรายการผลิตใหม่นะครับ แล้วก็ถูกหยุดอีกครั้งนะครับ จนกระทั่งถูกเรียกร้องให้กลับมาผลิตใหม่ แล้วก็ยังผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็จัดเป็นหนึ่งในปืนที่คลาสสิกสุดๆ โดยเฉพาะกับฝั่งอเมริกานะครับ รวมถึงยังถูกใช้อยู่ในอเมริกานะครับ แคนาดา แล้วก็รวมถึงเม็กซิโก แล้วก็ พันธมิตรอย่างอังกฤษและอเมริกาใต้นะครับ มันถูกพิสูจน์ตัวเองมาหลายสมรภูมิแล้วไม่ว่าจะเป็นสงครามอเมริกันอินเดียนนะครับ หรือแม้กระทั่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและอื่นๆที่อเมริกันเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับผม โดยเจ้า Broken Butterfly นะครับ จะมีในส่วนของ grip นะครับ ไกรวมจนถึงลูกโม่และนกสับเนี่ยของปืน Colt Single Action Army นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Barrel และ Under Barrel เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับอีกกระบอกหนึ่งนั่นก็คือ Smith and Wesson Schofield Model สาม นะครับผม โดยไอ้ เอส แอนด์ ดับเบิลยู Model สาม เนี่ยเป็นปืนที่มีความเก่าแก่ยิ่งกว่า Colt Single Action Army อีกนะครับ เพราะมันถูกผลิตครั้งแรกเนี่ยในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด เนาะและหยุดรายการผลิตไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็ ขนาดกระสุนก็ส่วนใหญ่จะถูกใช้เป็นพวกแมกนัมได้อย่างจุดสี่สี่นะครับ หรือจุดสี่ห้านะครับ หรือจุดสามแปด สังเกตว่ากระสุนเนี่ยจะมีความใหญ่เป็นพิเศษนะครับ โดย ปืนกระบอกนี้จัดเป็นปืนลูกโม่ประเภทแรกๆนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะต้องบรรจุกระสุนโดยหักโม่ลงนะครับ ก็สังเกตว่าจุดหักโม่ก็จะยังมีจุดอยู่ในปืน Broken Butterfly นะครับ รวมไปจนถึง ตัว Barrel ของ Broken Butterfly ก็มีความคล้ายคลึงกับปืน เอส แอนด์ ดับเบิลยู Model สาม กระบอกนี้ด้วยเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Broken Butterfly จัดเป็นปืนลูกผสมระหว่างปืนสองรุ่นนี้นะครับ ผมก็สามารถพูดได้นะครับว่าของจริงเนี่ยไม่มี กระบอกถัดมา ชื่อในเกม Killer เซเว่น ผู้ใช้คือ Leon S. Kennedy และ Albert Wesker ในโหมด Mercenary ของจริงคือ Colt เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โดยปืนกระบอกนี้นะครับ ก็ในเกมเนี่ยถือเป็นปืนแมกนัมเนาะ แต่ของจริงเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นปืนพกธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่ามันใช้กระสุนที่ใหญ่กว่าปืนพกธรรมดาทั่วๆไปนั่นก็คือขนาดจุดสี่ห้า เอ ซี พี นั่นเองนะครับ โดย Killer เซเว่น ใน Resident Evil สี่ เนี่ย มันเป็นปืนที่ถูกทำขึ้นมาเป็น Easter egg สำหรับเกม Killer เซเว่น ที่พระเอกเองก็ใช้ปืนกระบอกนี้นะครับ ซึ่งในเกม Resident Evil สี่ เนี่ย เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ถูกติดด้วย laser sight แบบโบราณมากนะครับ ที่ปืนกระบอกนี้เอาจริงๆเนี่ยเคยปรากฏในหนังเรื่อง Terminator ภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ศูนย์เล็งเลเซอร์ที่ปรากฏอยู่ด้านบนของตัวปืนเนี่ยจะเป็น เลเซอร์แบบเก่าเนาะ ซึ่งถ้าเอาของจริงเอามาใช้เนี่ยมันถือเป็นอะไรที่เถอะทะมากในยุคนี้สมัยนี้นะครับ กลับมาที่ของจริงกันบ้างนะครับ ก็ปืนกระบอกนี้เนี่ยตามชื่อเลยครับว่า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ มันเป็นปืนของบริษัทโค้ของสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ถูกผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ตามชื่อรุ่นเลยนะครับ และมันก็ยังถูกผลิตมาจนถึงปัจจุบันและยังประจำการอยู่ในหลายๆที่ทั่วโลกด้วยเช่นกันนะครับ มันเป็นปืนที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในสมรภูมิใหญ่ทั่วโลกมากมาย ตั้งแต่สมรภูมิสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจนถึงล่าสุดก็คือสงครามในซีเรียนั่นเองนะครับ ก็ถ้ามีกระบอกของจริงและยังยิงออกเนี่ย มั่นใจได้เลยว่าก็ปืนนั้นเนี่ยก็คืออายุเกินร้อยปีเข้าไปแล้วนะครับผม มันเป็นปืนที่ใช้กระสุนจุดสี่ห้า เอ ซี พี ซึ่งมีพลังในการหยุดยั้งสูงกว่าปืนขนาด เก้า มม ซึ่งถูกใช้ทั่วไปนะครับ แต่ว่าด้วยความจุขนาดที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับจุดสี่ห้าในยุคหลังๆ ก็ทำให้มันถูกใช้เนี่ยน้อยลงไป แต่ว่าด้วยความคลาสสิกและสมรรถนะของมันมันก็ยังถูกใช้ในหลายๆที่ทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกองทัพหรือว่า หน่วยรักษาสันติภาพหรือความสงบอย่างตำรวจหรือว่าอื่นๆอีกมากมายนะครับ จัดเป็นอีกหนึ่งในปืนที่ ก็มีความคลาสสิกและยังถูกใช้จนถึงปัจจุบันนะครับผม กระบอกถัดมาชื่อในเกม Hand Cannon ผู้ใช้คือ Leon S. Kennedy ของจริงคือ Smith and Wesson Model ห้าร้อย ขนาดกระสุน จุดห้าศูนย์ เอส แอนด์ ดับเบิลยู Magnum หรือ จุดห้าศูนย์ เอส แอนด์ ดับเบิลยู Special ผลิตในปีคริสตศักราช สองพันสาม จนถึงปัจจุบัน ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนสัญชาติอเมริกันที่ผลิตโดยบริษัท Smith and Wesson นะครับ แล้วก็เป็นปืนที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ มีชื่อเรียกเล่นๆว่าปืนยิงช้างกันเลยทีเดียว เป็นปืนที่ใช้กระสุนขนาด จุดห้าศูนย์ Magnum นะครับ มีพลังทำลายล้างและพลังในการหยุดยั้งสูงมากนะครับ แต่ก็แลกมาด้วย แรงดีดหรือ recoil ที่มีความสูงเช่นกันนะครับ ตัวปืนนั้นนะครับได้รับความนิยมในหมู่ทั้งนักสะสมและถูกใช้ประจำการนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยขนาดที่รุนแรงของมันนะครับทำให้มันเป็นปืนที่หาโอกาสใช้ค่อนข้างยากนะครับ ส่วนพลังทำลายล้างนะครับ ใครโดนเข้าไปนี้ผมบอกได้เลยนะครับ หามเข้าวัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่ามันมีความรุนแรงมากนะครับ และโดนทีนี้กระจุยนะครับ ไม่ว่าอะไรจะโดนก็ตามนะครับ เป็นปืนที่มีพลังสูงมาก โดยในเกมก็จัดเป็นปืนแมกนัมที่มีพลังทำลายล้างสูงเช่นกันนะครับผม โดยปืนกระบอกนี้นั้นนะครับ ก็ยังเป็นปืนที่ได้รับความนิยมสูง เพราะมันได้ปรากฏตัวทั้งในหนังในซีรีส์ในวิดีโอเกมและแอนิเมะอื่นๆนะครับ อีกมากมายเลยทีเดียวก็จัดเป็นปืนที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ เพราะว่า ความเท่และพลังทำลายรุนแรงของมันนั่นเอง กระบอกถัดมาชื่อในเกม ที เอ็ม พี ผู้ใช้คือ Leon S. Kennedy Ada Wong Jack Krauser และ Hugh ของจริงคือ Steyr ที เอ็ม พี ขนาดกระสุน เก้า มิลลิเมตร ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จนถึงปี สองพันหนึ่ง ปืนกระบอกนี้ครับเป็นปืนของบริษัท Steyr ที่เป็นบริษัทสัญชาติออสเตรียนะครับ ก็เป็นปืนที่จัดเป็น Machine Pistol หรือปืนกลมือนะครับ ก็เป็นปืนที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถ ซ่อนและพกพาได้สะดวกนะครับ เป็นปืนที่มีความสามารถสูงปรี๊ดไม่เหมือนกับขนาดตัวนะครับ โดยด้วยความที่มันเป็นปืนรุ่นในยุคปี เก้าสิบ เนี่ย มันเป็นปืนที่มี อุปกรณ์ในการแต่งน้อย แต่ว่า มันก็จัดว่ามีเนาะเมื่อเทียบกับปืนรุ่นก่อนหน้านั้นนะครับ โดยในเกมนะครับถ้าเราเล่นเป็น Leon เนี่ย มันจะเป็นปืนรุ่นที่มีการแต่งโดยมี grip นะครับ แล้วก็มีสต็อกนะครับผม แต่ถ้าเล่นเป็นเอดาเนี่ยสต็อกจะไม่มีนะ ส่วนถ้าเล่นเป็นฮังหรือแจ็คคราวเซอร์เนี่ย มันจะเป็นปืนที่ถูก custom ให้เป็นรุ่นเฉพาะตัวอีกทีนะครับ ก็ โดยของแจ็คคราวเซอร์เนี่ย มันจะถูกแต่งให้มีทรงคล้ายๆกับ เอ็ม พี ไนน์ รวมถึงฮังด้วยเช่นกันนะครับผม ก็จะเป็นปืนที่ถึงแม้ปัจจุบันจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับ แต่ว่าในบางที่ก็ยังมีการใช้งานอยู่เนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ในมือนักสะสมมากกว่านะครับผม กระบอกถัดมาชื่อในเกม Chicago Typewriter ผู้ใช้คือ Leon S. Kennedy และ Ada Wong ในโหมด Separate Way ของจริงคือ เอ็ม วัน เอ วัน Thompson ขนาดกระสุน จุดสี่ห้า เอ ซี พี ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ปืนกระบอกนี้นะครับ จัดเป็นหนึ่งในปืนที่คิดว่าหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ เนื่องจากมันเป็นปืนที่เป็นหนึ่งในอาวุธหลักของกองทัพสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ มันถูกผลิตขึ้นในปี หนึ่งพั เก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ถูกใช้ในหลายๆสงครามเนาะ โดยสงครามที่มันเข้าร่วมนะครับ หลักๆก็อย่างที่ดังๆเลยก็คือ หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ หรือว่าสงครามเกาหลี หรือแม้กระทั่งสงครามเวียดนามนะครับผม ปืนกระบอกนี้นั้นนะครับ จะเป็นปืนที่คลาสสิกมากนะครับ เราอาจจะเคยเห็นนอกเหนือจากสงครามก็คืออ่าไอ้พวกหนังแก๊งมาเฟียในนิวยอร์กนะครับ ปืนกระบอกนี้ได้ถูกใช้นะครับในอเมริกาในช่วงนั้นด้วยนะครับ สาเหตุที่มันถูกใช้นะครับ เพราะว่าข้อหนึ่งนะครับ มันเป็นปืนที่มีความรุนแรงในการยิงสูง เนื่องจากมันใช้กระสุนขนาดจุดสี่ห้านะครับ และมันมี rate of fire หรือความรัวในการยิงสูงมากเมื่อเทียบกับปืนสมัยนั้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ อ่า หกร้อยถึงเจ็ดร้อย นัดต่อนาทีนะครับ ผมก็เป็นปืนที่มีความรัวนะครับ และความแรงอยู่ในกระบอกเดียวกัน เพียงแต่ว่าข้อเสียเล็กน้อยของ ปืนรุ่นนี้เนี่ยนั่นก็คืออ่าความแม่นยำที่ติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถชดเชยได้ด้วยกระสุนที่มีจำนวนมากนะครับ โดยเราจะเห็นนะครับ ในหนังสงครามที่เป็นสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันจะถูกใช้โดยแมกกาซีนที่มีขนาด สามสิบ นัดนะครับ ผมเป็นแมกกาซีนแท่งเนาะ แต่ว่า ในหนังที่เป็นพวกหนังมาเฟียนะครับ มันจะถูกใช้ drum mag ซึ่งจุได้เป็นร้อยนะครับ ก็คือเน้นยิงนะครับ ไม่เน้นโดนนะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งในปืนคลาสสิกเนาะที่ถูกใช้ในหลายๆประเทศหลายๆสมรภูมิทั่วโลกในอดีตจนปัจจุบันเนี่ยถึงแม้มันจะอยู่ใน พิพิธภัณฑ์นักสะสมไปแล้วก็ตาม แต่ว่ามันก็ยังมีการครอบครองอยู่นะครับ แล้วก็หลายๆกระบอกก็ยังยิงได้นะครับผม โดยในเกม Resident Evil สี่ เราจะได้เห็นทั้งสองโมเดลนะครับ โดยโมเดลแรกก็คือโมเดลที่ใช้อ่าแมกกาซีนขนาด สามสิบ นัดนะครับผม ซึ่ง มันก็จะถูกใช้โดยลีออนแล้วก็เอดานะครับผม แต่นะครับ อีกอันนึงก็คือ เป็นทอมสันนะครับ ที่ใช้ drum magazine โดย โดยเราจะเห็นปืนรุ่นนี้เวลาเราเล่นเป็นลีออนด้วย costume ที่เป็นชุดมาเฟียเท่านั้นนะครับ เอาละครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับ เนื่องจากอย่างที่ผมบอกไปเนาะ เนื่องจากว่ามันมีปืนค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยจะขอตัดจบที่ part นี้เป็น part ที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปถัดไป ซึ่งเป็น part สองและ part สุดท้ายของอาวุธใน Resident Evil สี่ Original เมื่อเทียบกับของจริงนะครับ
อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าอยากดูคอนเทนต์แรๆต่อกด Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ